สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่นา นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ เทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นาแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ 17 ไร่ 58 ตารางวา 17 ไร่ 58 ตารางวา นะครับ อยู่ติดกับถนนเนี่ยสาธารณประโยชน์นะครับ มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานนี่เป็นนส4จ นะครับ หรือว่าโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอน บอกราคาขายเลยนะครับ ที่นาเนื้อที่ 17 ไร่ 58 ตารางวา ราคาขายไร่ละ 120,000 บาท 120,000 บาท โอ้ ราคานี้ นะครับ เป็นราคาที่นะครับเหมาะสมมากๆนะครับ แล้วก็เป็นที่นาแปลงสวยเลยนะครับ ผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่นาแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่นาแปลงนี้ นะครับ มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับ ปลูกกระท่อมไร่ปลายนา <laughs> นะครับ ซึ่งก็อยู่ นะครับพื้นที่ นะครับอยู่ค่อนข้างจะนะครับเข้ามานะครับโอ้บรรยากาศนี่วันนี้ ในการบรรยายนะครับในการรีวิวอาจจะนะครับมีคลื่นเกี่ยวกับ นะครับ เสียงลมนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วง เดือนธันวาคมนะครับ ลมหนาวก็เริ่มพัดเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่นาแปลงนี้นี่ก็เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเสา นะครับ ซึ่งก็จะมีสีแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ความยาวจากตรงนี้ไปเนี่ย นะครับ จากทิศเหนือไปทางทิศใต้นะครับ ตลอดแนว ที่นาแปลงนี้ก็จะไปจดที่เขต นะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปทาง ทิศตะวันออกตรงนี้ก็นู่นเลยครับ นู่นไกลๆนู่นเลยครับ ตรงโพนใหญ่ๆนู่นเลยครับ แล้วก็ ไปทางทิศใต้นะครับ ทางทิศใต้ก็จะไปจดที่เขตของการรถไฟแห่งประเทศไทยเช่นกันนะครับ เป็นที่นา นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยงาม แล้วก็ทางเจ้าของเนี่ย นะบอกว่าคุณณัฐพลช่วยขายให้หน่อยนะครับ เนื่องจากมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็เลยตั้งราคาแบบมิตรภาพเลยนะครับ ที่นาแถวๆนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะตั้งราคาขายกัน นะครับ อยู่ที่ราคาไร่ละขั้นต่ำก็ประมาณ 150,000 บาทนะครับ บางที่ก็ตั้งถึงนะครับ180,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่แปลงนี้นี่อยากขายจริงๆนะครับ เนื้อที่ 17 ไร่ 58 ตารางวา นะครับ ตั้งราคาขายเนี่ยไร่ละ 120,000 บาท นะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับค่าโอนนะค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์ก็ นะครับคนละครึ่ง <laughs> นะครับ ก็คงจะนะครับราคาประเมินก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับ ค่าโอนก็ไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่นาที่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยสังเกตจากตอซังนะครับเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับ ผ่านไปประมาณสัก นะครับ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์กว่าๆนะครับ เป็นทำเลที่เหมาะสมเกี่ยวทำการเกษตรอย่างยิ่งนะครับ เนื้อที่ 17 ไร่กว่านี่โอ้โหเกือบ 20 ไร่นี่ถือว่าเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ ซื้อทีเดียวเนี่ยคุ้มค่าเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อหลายที่ <laughs> การบริหารจัดการเรื่องน้ำนี่ นะครับ ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ถามว่าน้ำท่วมไหมตรงนี้ตอบเลยครับว่าไม่ท่วมนะครับ 1,000,000%ว่าไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าเป็นที่นาที่ นะครับเจ้าของนี่มีความจำเป็นต้องขาย นะครับ มีความจำเป็นต้องขายก็เลยตัดสินใจที่จะขาย นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการน้ำท่วมไม่ท่วมหรือทำนาไม่ได้นะครับ เนี่ยทำนาเนี่ยโอ้โหอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ ห่างจากนะครับ เขตเทศบาลอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาที่นี่ นะครับ 9 กิโลเมตร 9 กิโลเมตรโอ้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาล นะครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาตรงที่นาแปลงนี้นี่ 2.5 กิโลเมตรโอ้ นะครับไม่ไกลเลยนะครับ แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟ นะครับหนองเต็ง นะครับ ก็มาที่นี่ก็ 2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับ จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ มาตรงนี้นี่นะครับ อยู่ที่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ 12 กิโลเมตรนี่ขับรถประมาณสัก10กว่านาทีก็มาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ นะครับที่นาที่พื้นที่เนี่ย นะครับ 17 ไร่ 58 ตารางวา นะครับ ถือว่าเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่โอ้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ราคานี้ นะครับ 120,000 บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับ ส่วนทางฝั่งทิศใต้นู้นก็ไปจดกับเนี่ยเขตของการรถไฟ แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ เนี่ยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เวิ้งทั้งเวิ้งนี่เป็นที่นาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เกษตรกรก็ทำนานะครับ แล้วก็จะมีการมาปลูกกระท่อมไร่ปลายนานะครับ ถ้ามองไปไกลนิดหนึ่งนะครับ ไปไกลนิดหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนที่ใหญ่เลยนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลของตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง นะครับ หรือจะไปทาง ตะวันออกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับ ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่นาแปลงนี้นี่เข้าออกสะดวกสบายนะครับ ทางเข้าออกนี่จะมี2ทางนะครับ ทางสาธารณประโยชน์ที่ผมได้ นำเสนอไปครั้งแรกนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ นะครับเลียบทางรถไฟนะครับ อันนี้ก็ สามารถเข้าได้นะครับ จะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นี่มาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นาที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์โอ้ นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับที่นาแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ 17 ไร่ 58 ตารางวาขายไร่ละ 120,000 บาทนะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผม ณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 099-280-1729 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่นา นะครับ ใจดีใจดีนะครับ ติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจ นะครับ อยากจะขายที่ดินขายที่นา นะครับ ขายบ้านขายที่ดินอสังหานะครับ อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับ ยินดีที่จะรับใช้นะครับ ค่าบริการก็ 3% จากยอดขาย นะครับ ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับบริการนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับในการขายนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่ ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอดนะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามนะครับ ผมก็จะมีคลิปหรือว่าการรีวิวขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยลงในช่อง YouTube แล้วก็ นะครับ Facebook เป็นประจำนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ